สวัสดีครับ ชาว ชอบงานทั้งหลายนะครับวันนี้นะครับคลิปนี้คลิปของหจก.TIANCHAI 2526นะครับจะพาท่านผู้ชม มาชมการขุด โครงการ แก้มลิงนะครับที่อำเภอชำนิ นะครับ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับซึ่งได้จัดสรรงบประมาณลงมาโดยกรมชลประทานที่8นครราชสีมา นะครับนำโครงการมาขุด ให้พี่น้องชาวอำเภอชำนิ นะครับแถวตำบลบ้านยางได้ใช้น้ำ เก็บไว้ใช้น้ำเป็นน้ำอุปโภคบริโภคใช้ในการเกษตร นะครับ ครับวันนี้ทางหจก. TIANCHAI 2526นะครับได้นำรถขุดเข้ามา จำนวนทั้งสิ้นอยู่ที่นี่8ตัวนะครับจะมีทั้ง SK 200 แล้วก็ sany SY 200C แล้วก็ SY 215C มาทำการขุดที่นี่ มาได้ เกือบ2อาทิตย์แล้วครับก่อนปีใหม่ แล้วก็ อันนี้เราเริ่มลงงาน นะครับเริ่ม ให้ลูกทีม มาลงงานต่อช่วงปี65นะครับ ขุดแล้วอีกไม่กี่วันก็น่าจะเสร็จแล้วล่ะครับ มาชมการขุดแบบ ที่นี่เรียกว่าดงรถขุดก็ว่าได้นะครับ มีทั้ง kobelco มีทั้ง sany นะครับแล้ววันนี้ก็มีทีม10ล้อเข้ามาด้วยนะครับ10ล้อวิ่งระยะทางไกลๆที่รถเอาไม่ถึงก็แต่งถนนหนทาง นะครับให้ พอวิ่งได้นะครับคันนู้นนะครับตอนนี้กำลังตักใส่ดำอยู่ นะครับใส่ดำวิ่งอีก2วันก็น่าจะจบตรงนั้นนะครับ นี่ครับเรียกว่าดงรถขุดเลยครับ อย่าลืมติดตามชมในเพจของหจก. TIANCHAI 2526นะครับ มีทุกลีลาท่าการขุดนะครับ ทั้งสองค่ายวันนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นค่าย โกเบไม่ว่าจะเป็นค่าย sany นะครับ มาดูการถอย เท นะครับถอยเข้าไปเอาดินนะครับอยู่ตรงกลางบ่อ นะครับ ถอยเข้าไปเอาดินอยู่ตรงกลางบ่อออกมาเพื่อที่จะให้ทำเป็น สระสองลูกเดิมนะครับเป็นลูกเดียวกัน นะครับ ซึ่ง ข้างใน นะครับเป็นดิน เละเมื่อก่อนน้ำยังท่วมอยู่นะครับทางหจก.TIANCHAI 2526 ก็มาทำการขุดนะครับ ให้เป็นโครงการแก้มลิงนะครับขุดตามโครงการแก้มลิง ของกรมชลประทานนะครับ นำดินจากตรงนี้นะครับ ตรงส่วนกลางของบ่อนะครับแล้วก็นำออกมา ปั้นคันนะครับปั้นคันตรงเนี้ย นะครับเนี่ยตอนนี้กำลัง เกาดินลงจากสิบล้อเนื่องจากสภาพดินเป็นดินเหนียวนะครับเวลาเทก็เทไม่ออกนะครับ ต้องใช้ทักษะใช้เทคนิคหลายเรื่องหลายราวหลายอย่างนะครับ ปนกันงานถึงจะสำเร็จนะครับ และอีกอย่างก็เจ้าของพื้นที่ส่วนนา รอบข้างก็จะเป็นโฉนดทั้งหมดนะครับเราจะทำให้การทำงานทำยาก นะครับมีพื้นที่ทิ้งดิน ไม่มีนะครับต้องปั้นคันให้สูง แล้วก็ประโยชน์ทั้งสองอย่างปั้นคันให้สูงก็คือทำให้เก็บกักน้ำได้เยอะได้มากขึ้น นะครับแล้วก็เป็นที่ทิ้งดินได้ด้วยนะครับตรงนี้นะครับ ต้องใช้ sany SY 200C นะครับทำการขุด ตัก ดึงดินแล้วก็มาปั้นคันนะครับเพื่อที่จะให้ สันของคัน กั้นน้ำตรงนี้นะครับได้ ความสูงแล้วก็ความกว้างได้ตามขนาดของกรมชลประทาน นะครับ ไม่แล้วครับ คันนี้นะครับเอาดินจากไส้ใน ออกมานะครับ เข้าได้ทีละคันนะครับเข้าได้ทีละคันเข้าไปเอาทีละคันออกมา เข้าตักใส่เต็มแล้วก็ออกมาแล้วก็ถอยเข้าทีละคันแต่ตอนนี้มีรถดัมอยู่5คันนะครับวันนี้ ครับถอยเข้าไปเอากว่าจะได้เที่ยวหนึ่งนะครับใช้เวลาประมาณเกือบ5นาที นะครับถึงจะมาต่อเที่ยว นะครับ ได้ต่อเที่ยวหนึ่งเนี่ยใช้เวลาประมาณ5นาทีอะครับ5นาทีต่อ1เที่ยว ครับ เป็นระยะทางที่ถอยเข้าไปเอายากนะครับ ดูนะครับ ถอยเข้าไปเอาจะมีอีก Sany 2 SY 215C รอตักใส่ dump นะครับ แล้วก็วิ่งออกมาทางนี้ แล้วก็มาเทตรงนี้เพื่อที่จะทำปั้นคัน ตรงนี้จะเป็น SY 200C รอปั้นคันนะครับ ดินนี่เหนียวมากครับ เทไม่ค่อยลง นะครับ